สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธนะฮะ วันนี้นายทรายก็จะมากินข้าวราดแกงป้ามัยอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นแกงเขียวหวานนะครับ ใส่มะเขือยาวนะฮะ มะเขือยาว กับ ลาบหมูคั่วเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็ มาในชุดแดงเลยนะฮะวันนี้ ข้าวนี่ล้นๆเหมือนเดิมนะครับผม สองอย่างนี้คือ40 บาทนะฮะเนี่ย ป้าไม้ให้เป็นเหมือนลูกชายเลยนะครับผมกลัวเราไม่อิ่มนะครับ บอกได้นะฮะบอกแกได้บอกว่าจะกินข้าวเล็กข้าวน้อยข้าวมากยังไงบอกแกได้นะครับผม อันนี้ผมนั่งรอแก แกงเขียวหวานเสร็จประมาณสัก10 นาทีนะครับผมแกบอกกำลังแกงอยู่นะฮะ เขาเลยนั่งรอไปก่อน ส่วนแกงเขียวหวานมาเขาก็ จัดให้มานะฮะ น้ำซุปนี่ต้องเป็นน้ำซุปถ้วยพิเศษนะครับผม สำหรับคนพิเศษนะฮะ นี่ผมกินบ่อยมากนะครับผมบอกแค่นี้ เดี๋ยว แกงเขียวหวานหมูนะครับผม ใส่มะเขือยาว อาจจะมีปนมะเขือม่วงบ้างนะครับผม ส่วนนั้นเป็นลาบหมูคั่วนะฮะ แกก็จะมีแตงกวาให้ด้วยนะครับ ของร้านป้ามัยนี่ ข้าวราดแกงก็จะเป็นพวกอาหารเหนือซะเยอะหน่อยนะฮะนี่ดูถ้วยดิ ถ้วยใหญ่อะใหญ่กว่าจานอีกอะ ผมเป็นคนชอบกินน้ำซุปนะฮะ อร่อยดี ดูซดไม่หยุดเลยนะฮะ อันนี้ก็กลับมาจากไปตลาดเกาจาวนะครับผมก่อนไปตลาดแล้วก็จะไปส่ง ยายตูดก่อนนะฮะ วันนี้เขาใส่ชุดยูวะนะฮะ วันนี้แน่นเปรี้ยเลยนะฮะชุดเขา <laughs> ตอนเย็นก็สัก4 โมงก็ไปรับเหมือนเดิมนะครับ แต่เช้านี้เราก็ต้องเติมพลังกันก่อนนะฮะ ด้วยข้าวราดแกงนะครับผม2 อย่าง40 บาทนะฮะ ถ้าหันหน้าไปทางเกาะคาก็ เลยโรงเรียนพาณิชย์มา100 เมตรนะครับร้านอยู่ซ้ายมือนะฮะชื่อร้านว่าข้าวซอยปานทิพย์นะครับ ข้าวซอยของเขาก็อร่อยนะฮะแต่ส่วนมากผมจะกิน ข้าวราดแกงซะส่วนใหญ่นะครับ ดีหน่อยเพราะร้านป้ามัยเขามีน้ำซุปนะฮะ อร่อยอร่อยเชียว <laughs> คงต้องลาไปจากคำนี้นะฮะคำนี้แล้วจะไปแล้ว ไปแล้วนะครับพี่ๆร่ำรวยครับสวัสดีครับ